วิถีที่เป็นเกี่ยวกับโทสะแยกออกมา อารมณ์แสดงสองชนิด นะ เหมือนกันนะคะ อารมณ์หกสองชนิดที่เป็นอดีตอนาคตนิพพานรูปสิบแปด เข้าใจนะ โทสะเขาก็มีอดีตอารมณ์ของเขาได้เหมือนกันนะ มีได้จริงหรือเปล่าคะ
มีได้จริงครับ
คิดถึงอารมณ์หก อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งแล้ว โทสะเกิด อารมณ์ที่ดีธรรมดา โทสะก็เกิด อารมณ์ที่ไม่ดีโทสะยิ่งเกิด นะคะ ได้สาได้การทั้งสองก็คืออดีตและอนาคตคิดถึงสิ่งที่ยัง กังวลอยู่ มีไหมคะ
มี
สิ่งที่คิดเรื่องของความกังวล บุคคลกังวลเรื่องงานการต่างๆ กังวลโทสะเกิด เป็นอารมณ์ที่ดีธรรมดา เป็นอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์เกิด คิดถึงบุคคลก็ได้นะ อนาคตบุคคลคนนั้น จิตน้อมไปหาบุคคลคนนั้น คิดถึงทีไรก็เหม็น
อ่า
<laughs> คิดถึงทีไรก็เหม็น นะ โทสะเกิดนะ อ่ะ ว่าโดยบุคคล ช่วยกันหาหน่อย ค่ะ
ว่าโดยรวมก็ได้แปดครับ
อืม ว่าโดยรวมได้แปดนะเอา
ครับ
อันนี้หาโทสะหน่อย
ครับ
เพราะว่าตะกี้ไม่ได้หาโทสะ
ครับ
ถ้าว่าโดยสิบ
เหมือนกันครับเหมือนกับข้างบนเลยครับแปดสิบเอ็ด
อืมได้แปดเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ได้สิบเอ็ดเหมือนกันนะคะ
สิบเอ็ดใช่ครับใช่ครับ
แต่ถ้าหาโดยความเป็นโทสะล่ะ
โทสะก็
โทสะบุคคลเหลือเท่าไหร่
จริงๆ จริงๆเหลือหกครับ
อ่า โทสะบุคคลเหลือหก ข้างบนก็เหลือหกนะคะ
ครับผมใช่ครับ
เพราะว่าพระอนาคามีกับพระอรหันต์เนี่ยไม่มีโทสะนะ
ครับครับ
เราต้องแยกกันนะ พวกเราก็เก่งๆกันทั้งนั้น
นั่น
อืม
นั่น
<laughs> เออ จำตรงนี้ได้ก็ดีขึ้นมากแล้ว อ่า ต้องแยกพูดนะ
ครับ
ถ้าว่าโดยวิถีที่มียี่สิบเจ็ดได้แปดบุคคลโดยรวม
ใช่ครับ
อ่า เดี๋ยวถามอีกนิดนึงก่อนเลิกจริงๆ
ครับ ครับเออจริงถามได้ครับ
ทุ
ครับ
เอาคนเดียว
ครับ
เกิดอยู่ในกี่ภูมิ ทุเกิดได้กี่ภูมิ ทุกติเหตุกะบุคคลเกิดได้กี่ภูมิ
เกิดได้
สี่
เฮ้ยห้าหกห้าหก
โอ้โอ้ หกห้า หกห้า
ห้ามีมนุษย์หนึ่ง
<laughs> ทุกขติอเหตุกะบุคคลเกิดได้กี่ภูมิ
มีอบายภูมินะภูมิสี่ใช่ไหมครับทุใช่ไหมครับแล้วมนุษย์
อบายภูมิ
ใช่ค่ะ
ได้ไหมใช่ไหมมนุษย์ที่เป็นไม่ได้สิ
มนุษย์
เออ
อบายภูมิ
อ่ะ
อบายภูมิเดียว
อบายภูมิสี่
เอาละ มันจะได้กลับบ้านจริงๆ <laughs> ทุนี่ได้อบายภูมิสี่
สี่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม แล้วทุคนนี้เนี่ยนะ เราดูนะว่า ถ้าหากว่าอ่ะตรงนี้อ่ะ
ครับ
เขารับอารมณ์ที่ดียิ่งแล้วความความชอบเกิดขึ้นมา
ครับ
นะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นตถาบางส่วนนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าทุเนี่ยตถาได้แค่สามดวง
ใช่ครับใช่
เป็นสันติสามดวงเท่านั้นนะ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะ
ครับ
เป็น เป็นหนึ่งดวง หนึ่งดวงคืออุเบกขา
ใช่ครับอุเบกขา
สันติ
อกุศล
อกุศล
ดวงนี้นะ
ใช่ครับอุเบกขาอกุศล
เออต้องเอามาดวงเดียวนะ
ครับ
เข้าใจเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เพราะนั้นถ้าหากว่าเอาบุคคลมาแยกเนี่ย ชวนะของเขาเนี่ย ได้หมดไหม ทุ
ไม่ได้หมด
ไม่ได้
อกุได้สิบ
อกุได้สิบครับอกุได้สิบ
มหากุศลก็ได้นะ มหากุศลเขาเกิดได้นะ
ใช่ครับเกิดได้
เกิดได้ เกิดได้
เกิดได้
อันนี้ว่าโดยรวมนะเกิดได้
ครับ
เกิดได้ สัตว์นรกเกิดได้เลย
ได้
ใช่ครับ
สัตว์นรกก็เกิดได้นะ มหากุศล
สี่ ใช่ใช่สี่ดวงหลังใช่ครับ
หาสีเกิดได้ไหมทุ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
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 มอกิเกิดได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ มอกิแปดไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะนั้นทุจะเสพได้กี่ดวง
สี่ห้าดวงเอ้ย
หืมเสพได้กี่ดวง
สิบสิบ
สิบบวกอีก
สิบบวกแปดเป็น
สิบ
สิบบวกแปด
สิบสองเออสิบแปดดวง
แปด
<laughs> โอเค พอละ
แปด
<laughs> เออ น่าเห็นใจนะ
เพราะกุศลกุศลมันเกิดกุศลมันเกิดได้หมดใช่
อิ่มละเต็มที่ละ แสดงว่ามาม่ามันอืด
เออครับเออ
<laughs> อืด
แต่เข้าใจนะอาจารย์เข้าใจมากเข้าใจมากเข้าใจ
แซว แซวเขานะ อันนี้เนี่ย
ก็เป็นชวนะสิบแปด
ถ้าว่าโดยพระอรหันต์เนี่ย
ตถาสาม
เอ่อ สิบกับแปดไม่มี
ไม่มี
สิบแปดไม่มี แต่มีหาสิ
หนึ่ง
กับมอกิแปด
ใช่
ครับ
เข้าใจเนาะ
ใช่
ตรงนี้ก็ต้องพวังค์อ่ะ พวังค์แรกพวังค์หลัง อันนี้ต้องเหลือมวิสัมสี่ดวงใดดวงหนึ่งนะ
มวิ สามสี่ครับ ใช่ครับมวิสามสี่
เข้าใจนะคะ
ครับ
ตถาต้องเป็นสิบเอ็ด
ใช่ครับ
แต่ต้องดวงใดดวงหนึ่งที่เกิดต่อจากกิริยาเก้าดวงนะ
ครับ
เข้าใจนะคะ ตรงนี้หาสี่หนึ่งกับมอกี่แปด เข้าใจเนาะ อ่า เพราะนั้นตรงนี้สิบเอ็ด เต็มที่เลย แต่ดวงใดดวงหนึ่งต้องเกิดต่อ เกิดต่อจากเก้านี้ เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้ายกพระอรหันต์มา
ครับ
แต่ถ้าโทสะเนี่ยไม่มี
อัน
พระนาคากับ
นาคา
ไม่มี
พระอรหันต์ไม่มี
ครับ
ที่เหลือ
มีหมด
มาหมด
มีโทสะ
ครับ
เออ ง่ายดี เนาะ พอละวันนี้
เริ่มคล่องเริ่มคล่องขอลาด้วยครับ
อืม ไว้คราวหน้าจะต้องมาพาในส่วนของการที่สำนวนนะ ต้องท่องสำนวน พอท่องสำนวนได้แล้วเนี่ยนะ ก่อนท่องสำนวนว่าจะพาให้หาซะหน่อยนะ
ฮะ
ต้องฝึกหานะ
ครับ
เออ แล้วคราวหน้า
ถ้าหาแยกเป็นทุสูทวิติเหโสตอันนี้ไม่ได้พอได้เสร็จจะคล่องทุกคนเลยนะ
อ่า
ถูกไหมฮะ
<laughs> ถูก
เพราะถ้าเอาบุคคลเป็นที่ตั้งครับแล้วก็แล้วก็ย้อนกลับมาผมว่าน่าจะได้ทุกคนเลยแหละพอได้เสร็จก็คล่องเนาะ
อ่าใช่ ใช่ ใช่
น่าจะนะ
หา
น่าจะน่าจะ
หาภวังค์ก่อน ภวังค์มีเท่าไหร่ก่อนใช่ไหม
การฟัง
ภวังค์มีเท่าไหร่ก่อนใช่ไหม แล้วก็หาภวังค์หาบุคคลหาภูมิจากภวังค์
ภวังค์ ภวังค์ก็สิบครับ
พอหาบุคคลได้แล้วมันก็จะรู้แล้วว่าจิตที่อยู่ในวิถีเนี่ยได้เท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ
เออเนาะ